ขอต้อนรับสู่ AK CAR GARAGE แหล่งรวมรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์และเครื่องจักรรุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นที่สุด วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมาก นั่นคือ F-17 รุ่นปี 2026 ซึ่งไม่ใช่เพียงการพัฒนารูปแบบใหม่ แต่เป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญในเทคโนโลยีการรบทางอากาศที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สนามรบยุคหน้า ด้วยดีไซน์เพรียวบางสีดำด้าน และโครงสร้างที่ออกแบบมาอย่างล้ำสมัย ทำให้ F-17 มีรูปลักษณ์ที่ทรงพลังทั้งบนภาคพื้นดินและบนท้องฟ้า F-17 ปี 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนสมรรถนะสูงที่ให้แรงขับเคลื่อนที่ยอดเยี่ยม สามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมท 2.0 ช่วยให้ครองอากาศได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ตัวเครื่องได้รับการออกแบบด้วยเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูง ที่ช่วยลดการตรวจจับของเรดาร์ฝ่ายตรงข้ามอย่างมาก โครงสร้างแบบแอโรไดนามิก วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์และดีไซน์ปีกที่กลมกลืนกันช่วยเสริมสมรรถนะด้านการพรางตัวได้อย่างยอดเยี่ยมจุดเด่นอีกประการหนึ่งของ F-17 คือระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ล้ำหน้า ห้องนักบินออกแบบด้วยระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีหน้าจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันระบบฉายภาพบนกระจกหน้าและหมวกนักบินที่เชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ให้ข้อมูลการบินและการติดตามเป้าหมายอย่างแม่นยำ ระบบควบคุมการบินตอบสนองรวดเร็ว ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำแม้ในสถานการณ์การบินที่รวดเร็วในด้านอาวุธ F-17 รองรับอาวุธได้หลากหลายทั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศมิสไซล์อากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงและปืนใหญ่ติดลำสำหรับการต่อสู้ระยะใกล้ ห้องเก็บอาวุธภายในลำช่วยรักษาความสามารถในการพรางตัว และยังสามารถติดอาวุธภายนอกได้เมื่อลำดับความสำคัญไม่ใช่การพรางตัว ระบบเล็งเป้าหมายขั้นสูงทำให้ F-17 มีประสิทธิภาพในการรุกและป้องกันอย่างสมบูรณ์ F-17 ยังมีความโดดเด่นในเรื่องของความคล่องตัวและการควบคุม ด้วยโครงสร้างน้ำหนักเบาที่ผลิตจากวัสดุผสมขั้นสูงทำให้สามารถเลี้ยวในมุมแคบและไต่ระดับได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในการต่อสู้ทางอากาศ ระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ช่วยให้นักบินสามารถทำการบินผาดแผลงที่เครื่องบินทั่วไปไม่สามารถทำได้ ชุดล้อช่วยให้ลงจอดได้อย่างมั่นคงในทุกสภาพพื้นสนาม รวมถึงเรือบรรทุกเครื่องบินยุคใหม่อีกหนึ่งความน่าประทับใจของ F-17 คือความสามารถรอบด้านไม่เพียงแต่ภารกิจครองอากาศเท่านั้น แต่ยังสามารถทำภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน ภารกิจลาดตระเวนและภารกิจสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างดีเยี่ยม ระบบภายในสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วให้เหมาะสมกับภารกิจที่หลากหลาย ทำให้เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ทรงคุณค่าสำหรับกองทัพอากาศทุกประเทศ ความประหยัดน้ำมันและระยะปฏิบัติการที่ไกลทำให้สามารถทำภารกิจระยะยาวได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง F-17 รุ่นปี 2026 คือสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างความเร็ว การพรางตัวอำนาจการทำลายและความยืดหยุ่นเป็นผลลัพธ์จากการวิจัยและพัฒนาหลายปี เพื่อสร้างเครื่องบินขับไล่ที่สามารถครองน่านฟ้าทั้งในปัจจุบันและอนาคต ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยความคล่องตัวสูงอาวุธทรงพลังและภารกิจหลากหลายทำให้ F-17 เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่น่าจับตามองที่สุดขอบคุณที่รับชมรีวิว F-17 รุ่นปี 2026 อย่างละเอียดจาก AK CAR GARAGE หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามรีวิวและข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับเครื่องจักรและยานยนต์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ การสนับสนุนของคุณจะช่วยให้เราสร้างเนื้อหาคุณภาพดีต่อไป